เราค้นพบว่านะคะความหมองคล้ำไม่ได้เกิดแค่เพียงปัจจัยจากแสงแดดเท่านั้นนะคะณปัจจุบันวัยที่เพิ่มมากขึ้นและสาวๆในที่นี้นะคะหนุ่มๆในที่นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะนั่นคือความหมองคล้ำที่เกิดขึ้นตามวัยและความหมองคล้ำนี้นะคะไม่ได้ปรากฏหรือทำร้ายแค่เพียงผิวชั้นนอกเท่านั้นนะคะความหมองคล้ำนี้นะคะจะเกิดการฝังรากลึกและอยู่กับเรานะคะในผิวชั้นในด้วยนะคะและในเรื่องของนวัตกรรมนะคะความเป็นไฮบริด ไบรท์เทนนิ่งในครั้งนี้เนี่ยจึงให้การปกป้องและดูแลความหมองคล้ำเนี่ยทั้งผิวชั้นนอกและผิวชั้นใน นะคะ ภาพนี้นะคะแสดงในเรื่องของความหมองคล้ำที่เกิดขึ้นตามวัยนะคะภาพซ้ายสุดในที่นี้นะคะเขาทดแทนในเรื่องของผู้หญิงนะคะที่ไม่มีปัญหาเรื่องของความหมองคล้ำเกิดขึ้น นะคะผู้หญิงที่ไม่มีความหมองคล้ำเกิดขึ้นผิวของเธอดูสดใสดูสว่างกระจ่างใสไหมคะ กระจ่างใสนะคะแต่นะคะไม่ว่าเธอจะปกป้องและดูแลดีเพียงไรนะคะเมื่อวัยเธอนะคะล่วงพ้นมานะคะยาวนานขึ้นมาจนถึงเป็นผู้สูงวัยเนี่ยเธอกลับพบปัญหาหนึ่งที่ยังคงอยู่ก็คือเรื่องของความ หมองคล้ำนะคะความหมองคล้ำในที่นี้ไม่ได้เกิดจากการที่เธอโดนของแต่อย่างใดนะคะแต่เกิดจากความหมองคล้ำที่นักวิทยาศาสตร์ POLA เราเท่านั้นค่ะค้นพบว่ามันเกิดขึ้นจากวัยที่เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นไปได้ยังไงนะคะจะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนะคะในเชิงของนักวิทยาศาสตร์ POLA ค่ะด้วยทุนนะคะด้วยการทุ่มเทค้นคว้าวิจัยอย่างไม่หยุดยั้งและทุ่ม ทุ่มทุนสร้างอย่างมหาศาลนะคะในเรื่องของการผลิตนะคะผลิตภัณฑ์ที่ได้ประสิทธิภาพที่สุดและเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ POLA นะคะค้นพบว่านะคะเรื่องของความหมองคล้ำเนี่ยเกิดจากห้าปัจจัยด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดีนะคะสองเกิดจากโครงสร้างผิวไม่สมบูรณ์สามปัญหาเรื่องของผิว แห้งนะคะสี่ในเรื่องของ เม็ดสีและห้าในเรื่องของปฏิกิริยาไกลเคชันนะคะและมีเพียงนะคะในส่วนของปัญหาที่แก้ไขได้ยากที่สุดนะคะในเรื่องของความหมองคล้ำและจุดด่างดำเนี่ยก็คือในเรื่องของเม็ดสีและปฏิกิริยาไกลเคชันเท่านั้นที่เราจะต้องใช้ในเรื่องของกลไกปฏิกิริยาทางเคมีนะคะและความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเท่านั้นที่จะดูแลได้ถึงเป้าหมายและตรงจุดนะคะพอเห็นเรื่องของปฏิกิริยาไกลเคชันในที่นี้ใครตอบได้บ้างว่าไกลเคชันคืออะไรคะ ฮะ ฮัลโหล ยังอยู่ไหมคะ เราสัญญากันว่าใครตอบมาจะขอให้ได้ยอดขายถล่มทลายนะคะปฏิกิริยาไกลเคชันเกิดกับเกิดจากการรวมตัวของอะไรกับอะไรคะ ผู้นำทางด้านความงามของ POLA กรุณาตอบได้ค่ะ เมื่อเช้าเราประสบความสำเร็จในการเป็นผู้นำทางด้านความงามในเรื่องของ Ruby Step Up Meeting ไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะทุกคนเงียบ นิ่ง อย่ายุ่งกับพี่ ขอพี่อยู่คนเดียวนะคะ ในเรื่องของปฏิกิริยาไกลเคชันนะคะ โน้ตไว้ในครั้งนี้นกละให้แล้วกันนะคะ ปฏิกิริยาไกลเคชันนะคะ เกิดจากปฏิกิริยาของการรวมกันของโปรตีนกับ น้ำตาล กลายเป็นสารสีน้ำตาลนะคะ คล้ายๆคาราเมลไหม้สะสมอยู่ที่ผิวหนังของเรานะคะ ถ้าอยู่ที่ผิวชั้นนอกนะคะ จะทำให้ผิวของเราหมองคล้ำนะคะ แล้วก็เกิดจุดด่างดำเกิดผิวแห้งกร้านนะคะ แต่ถ้าอยู่ระดับผิวชั้นใน จะทำลายในส่วนของคอลลาเจน อิลาสตินนะคะทำให้ผิวของเราเสียหายอย่างมากทีเดียวนะคะ ซึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าครั้งนี้เรื่องของความหมองคล้ำนะคะ เราเปิดมุมมองนะคะก้าวสู่นวัตกรรมนะคะของ POLA เนี่ยไม่เพียงแต่เรื่องของปัญหาแสงแดดเท่านั้นนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องของความหมองคล้ำณปัจจุบันเรื่องของวัยนะคะทุกท่านบอกเองว่าไม่สามารถหยุดวัยได้แต่เราหยุดผิวของเราให้สวยและดีขึ้นได้นะคะครั้งนี้เป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกนะคะที่เราค้นพบว่านะคะ ความหมองคล้ำที่เกิดขึ้นตามวัยเนี่ยมันมีผลสำคัญนะคะที่ทำให้เมลาโนไซต์นะคะซึ่งเปรียบเสมือนโรงงานผลิตเม็ดสีหรือเมลานินเนี่ยมีขนาด ใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าเมื่อท่านเติบโตไปนะคะสูงวัยไปนะคะผ่านกาลเวลาล่วงไปเนี่ยเมลาโนไซต์ใหญ่ตามท่านด้วยนะคะและเจ้าเมลาโนไซต์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันจะสามารถผลิตเม็ดสีนะคะและกระจายความหมองคล้ำได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะขณะที่ในเรื่องของผิวชั้นในเนี่ยถ้าเรายังนะคะละเลยและไม่ได้ดูแลอย่างถูกวิธีเนี่ยเรื่องของปฏิกิริยาไกลเคชันที่เป็นโปรตีนรวมกับน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะกลไกร่างกายเนี่ยมีความซับซ้อนในเรื่องของการออกฤทธิ์นะคะและด้วยนวัตกรรมของ POLA บวกกับการไม่หยุดยั้งในการพัฒนาเนี่ย POLA ของเรานะคะจึงค้นพบว่าวัยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องของความหมองคล้ำนั่นเอง นะคะ ซึ่งเราพูดธรรมดาเนี่ยบอกว่าเมลาโนไซต์มีขนาดใหญ่เนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่เชื่อนะคะแต่ด้วยศูนย์วิจัยของ POLA ของเรานะคะมีการเก็บตัวอย่างนะคะยีน นะคะในระดับโครงสร้างผิวเนี่ยมาวิเคราะห์นะคะและเราค้นพบว่านะคะในลักษณะเมลาโนไซต์ของวัยละอ่อนนะคะจะมีลักษณะจะมีลักษณะที่เรียวบางนะคะและมีขนาด ประมาณนี้นะคะภาพดังดังซ้ายมือเนี่ยแต่เมื่อวัยของทุกคนย้ำนะคะวัยของทุกคนเพิ่มขึ้นนะคะเมลาโนไซต์ซึ่งเราไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนื่องจากอยู่ภายใต้ผิวของเราเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นตามวัย นะคะและถ้าเจ้าเมลาโนไซต์ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลดีกับเรายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูแบบจำลองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยทางศูนย์วิจัยนะคะได้จัดทำขึ้นนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะเขาบอกว่าเจ้าเมลาโนไซต์คือจุดสีน้ำตาลเนี่ยนะคะโดยปกติเนี่ยกลไกของมันเนี่ยลำพังแค่โดนแสงแดดกระตุ้นเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการผลิตเม็ดสีห้าขั้นตอนเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งละนะคะทุกท่านก็จะเข้าใจว่าเรื่องของความหมองคล้ำจุดด่างดำน่าจะเกิดเป็นแห่งๆจุดๆนะคะ แต่เมื่อวัยเราผ่านพ้นไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายสามารถ ผลิตสารชนิดหนึ่งนะคะซึ่งทำให้เจ้าเมลาโนไซต์มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะและสิ่งที่เกิดตามมาคือเม็ดสีนะคะเกิดการผลิตอย่างรวดเร็วนะคะและแผ่กระจายไปทั่วทั้งใบหน้าภาพนี้น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ น่าเก็บไว้ให้อยู่กับผิวหนังของเราใช่ไหมคะ นะคะนี่คือความจริงค่ะนี่คือความจริงที่ผิวของคนเราทุกคนจะเป็นลักษณะนี้เมื่อวัยเราเพิ่มขึ้นนะคะ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกลไกการเกิดนะคะเรื่องของ เม็ดสีนะคะหรือความหมองคล้ำเนี่ยเมื่อแสงแดดกระตุ้นนะคะร่างกายจะไปผลิตฮอร์โมน เอ็ม เอส เอช นะคะมากระตุ้นเมลาโนไซต์ให้ผลิตเม็ดสีเมลานินและเกิดการส่งต่อนะคะให้เห็น จุดด่างดำที่ชัดเจนบริเวณผิวชั้นนอกนะคะแต่นะคะเมื่อเราสูงวัยนะคะเมื่ออายุวัยเราเกิน ยี่สิบห้า ค่ะพูดกันง่ายๆนะคะเมลาโนไซต์นะคะจะมีขนาดใหญ่ขึ้น โอ้น่ารักจริงๆเลย นะคะน่ารักน่าชังน่าเลี้ยงต่อไปขอเราสวยอย่างธรรมชาตินะคะนี่คือนะคะสาเหตุในเรื่องของความหมองคล้ำทั่วทั้งใบหน้า เมื่อวัยเราเพิ่มขึ้น นะคะ และสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะทุกคนเป็นได้นะคะและจะยังเป็นต่อไปถ้าหากไม่มีโอกาสได้ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรา นะคะดูสิคะ อ่านี่คือทั้งหมดในส่วนของ กลไกการเกิดนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะอย่างที่บอกอย่างที่แอนิเมชันนะคะหรือภาพแบบจำลอง